สวัสดีนะครับ นี่มาดูยายนะครับ พิงต้นไม้นะครับ กินใบไผ่ต้นไผ่หวานนะครับ ใบไผ่หวาน พายายไม่ค่อยล้มตัวนอนมาหลายวันแล้วเลยมาพิงแล้วตัดใบไผ่หวานให้กินนะครับ ใบไผ่หวานอ่อนๆนะครับ ไม่แก่นะครับ ยืนหลับหลายวันแล้วนะครับ ไม่ยอมล้มตัวนอน อากาศก็ไม่เย็นนะครับ แต่ก็สาเหตุ ตกใจอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ตกใจก็จะล้มตัวนอนยังไงนะครับ เดี๋ยวก็ให้คุณหมอมาดูอาการอีกนะครับ นี่นะครับไผ่หวานนะครับ ทักทายกินเลย กินให้อร่อยนะคะคุณยาย กินไปด้วยหลับไปด้วย ดึงมาเลย ดึงเลย เออ แดดออกแล้วนะครับ ลูดกินอย่างอร่อยอร่อยนะครับ จะหยิบเอาแต่ใบอ่อนๆนะก็กิน อร่อยไผ่หวานนะครับ ใบใหญ่ๆใบอ่อนๆนะครับ ยายได้กินได้ทานนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องคุณยายสมใจแฟมิลี่ด้วยนะครับ วันนี้ก็พบเจอกับคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีนะครับ